สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คุยให้คิดกับณิชากรวันนี้วันสงกรานต์นะคะ วันนี้น้องก็อยู่ที่รีสอร์ทบ้านสวนนะคะ ก็เป็นบ้านของญาติๆของพี่ชายนะคะ ก็เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะคะ ว่าวันนี้คุยกับณิชากรจะให้คุยเรื่องอะไร คุยเรื่องความสุขค่ะ เพราะว่าวันสงกรานต์วันที่ 13 วันที่ 14 เป็นวันครอบครัวใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวมีลูกมีพ่อมีแม่ คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็จะได้มีโอกาสกลับไปอยู่ด้วยกันนะคะ อันนี้น้องให้ดูบรรยากาศนะคะ ตัวนี้น้องอยู่ที่แม่น้ำอะไรคะแม่น้ำท่าจีนนะคะ ถ้าใครตามเฟซน้องมาช่วงนี้จะรู้แล้วนะคะ ว่าน้องอยู่จังหวัดไหน ค่ะ ก็อันนี้เป็นความฝันของน้องเลยนะคะ ที่เรียกว่าบั้นปลายชีวิตนะคะ อยากจะมีความสุขนะคะ แล้วก็มีชีวิตอย่างเรียบง่ายนะคะ อยู่กับธรรมชาติ เพราะว่าความสุขที่แท้จริงของคนเรานะคะ มันไม่ได้เกิดจากการเอาเปรียบนะคะ มันเกิดจากการเสียสละ เกิดจากการให้ไม่ได้เกิดจากการรับ คนให้นะคะจะมีความสุขที่ใจ คนได้หรือเอาเปรียบคนอื่น เอาของคนอื่นเข้ามา จะมีความสุขภายนอกนะคะ จะมีความสุขแป๊บเดียวคือได้เอาเปรียบได้เอาชนะเข้ามานะคะ แต่คนพวกนี้จะมีตาบาปติดตัวนะคะ จะไม่มีความสุขนอนไม่หลับ มันจะเป็นความผิดทางใจนะคะ จนกว่าคนที่เขาทำผิดจะให้อภัย เช่นใครทำร้ายน้องไว้นะคะทำผิดทำชั่วทำเลวอะไรกับน้องไว้เนี่ย น้องไม่ให้อภัยนะคะ ให้ตกนรกหมกไหมให้ได้รับกรรมร้อยเท่าพันเท่านะคะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นความเห็นแก่ตัว เป็นความเลวจิตใจไม่ดีนะคะ แย่งของคนอื่นนะคะ ฉลาดแกมโกง เอาเปรียบแม้กระทั่งผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่ลูกผู้ชายน้องคิดแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ วันที่ 14เนี่ยเป็นวันครอบครัวทางศาสนาเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นวันปล่อยผีนะคะ ปล่อยญาติให้มาเจอกับครอบครัวทำบุญงานวันที่ 13นะคะวันปีใหม่ไทยเนี่ยวันที่ 14 วันครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นวันที่เรามาให้อภัยกันระหว่างพี่น้องนะคะ อะไรก็แล้วแต่แต่ว่าอยู่ช่วงเลือกตั้งนะคะ ตอนนี้น้องก็ไม่ได้อยู่ในจังหวัดสุพรรณนะคะ พยายามจะไม่เข้าพื้นที่ เพราะว่าถ้าแพ้ขึ้นมานี่ก็คือเป็นการตัดสินใจของคุณที่คุณเลือกเองนะคะ เพราะว่านี้รู้อยู่แล้วว่าสุพรรณบุรีนะคะ เอาคนที่ไม่ได้เป็นที่รู้จักหรือว่าเอามาลงแล้วก็ไปโกหกคนอื่น ว่าเป็นคนเก่งอย่างนั้นอย่างนี้ เดี๋ยวคอยดูคะแนนประชาธิปัตย์สุพรรณบุรีนะคะ ว่าเขาจะได้เท่าไหร่นะคะ กับคนที่ดูแลจังหวัดนะคะ นี่คิดว่าใครที่สนับสนุนคนชั่วนะคะสนับสนุนคนเลวก็ไม่ต้องติดตามนี้ก็ได้ ใครที่เข้าข้างคนนั้นก็ไม่ได้